วัดพุทธภาวนาราม จัดพิธีทำบุญตักบาตรมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ศาลาอเนกประสงค์วัดพุทธภาวนารามตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ คณะพระภิกษุสงฆ์วัดพุทธภาวนาราม จัดพิธีทำบุญตักบาตรอาหารคาวหวานมอบทุนการศึกษา ให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองหลวงที่ตั้งใจเรียนมีผลการเรียนดี แต่ทางบ้านยากจนจำนวน 35 ทุนทุนละ 1,000 บาท เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษา 12 สิงหาคม 256 โดยมีพระมหาวิโรจน์อัคคปัญโยเจ้าวาดวัดพุทธภาวนารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีคุณแม่กันตยาเจ๊เข็มตั้งเด่นชัย และครอบครัวตั้งเด่นชัยเป็นเจ้าภาพหลักนำคหบดีผู้ใจบุญเจ้าของบริษัทห้างร้าน ร่วมมอบทุนการศึกษามอบข้าวสารถุงละ 5 กิโลกรัม และอาหารแห้งให้แก่เด็กนักเรียนและคณะครู นอกจากนี้ยังมีผู้ใหญ่ใจดีนางภาวดี วงศาตัวแทนจำหน่ายน้ำส้มตราสายน้ำผึ้งสิริชิน ได้นำน้ำส้มและเงินมามอบให้กับนักเรียนในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้เพื่อให้การช่วยเหลือสนับสนุนทุนเล่าเรียนสำหรับนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนยากจน อีกทั้งยังเป็นการแบ่งเบาภาระทางเศรษฐกิจของผู้ปกครอง รวมถึงการปลูกฝังให้เด็กมีความสำนึก รับผิดชอบต่อตนเองและครอบครัว ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์
ไอ้ตัวใหญ่ๆที่รับไปแล้วมาช่วยน้องๆด้วยก็ดีนะ บอกคุณครูไม่ทันแล้ว
อ้วนบอกโอ้โหเลยโอ้โห บอกไม่ไหวเลยอ้วนบอก นี่นี่นี่
ใส่
ครบหรือยังนั่งที่ก่อนนะเดี๋ยวมีโยมป้า อีกคนนึงเขาจะวัดก็มาแจกทุน ให้กับทุกๆเด็กเรียนมีขนมมีน้ำ แล้วก็ทุนอีกคนละ100 บาทนะ คนละ100 บาท เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เราอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นเจ้าภาพใหญ่ในการแจกทุนและก็อุปถัมภ์ วัดพุทธภาวนารามของเราเป็นประจำ ก็ขอเจริญพรวันนี้ทางวัดพุทธภาวนาราม โดยพระมหาวิโรจน์ อัคคปัญโย เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนารามได้ทำการแจกทุน แก่ลูกๆนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองหลวง จำนวน 35 ทุน ทุนละ 1,000 บาทก็ให้กับนักเรียนที่เรียนดี แล้วก็ขาดแคลนทุนทรัพย์ ซึ่ง เราก็ได้จัดให้มีการแจกทุนการศึกษา แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านคลองหลวงเนี่ยมาจำนวนเกือบ 30 ปีด้วยกันแจกทุกปี ปีละ 35 ทุน ทุนละ 1,000 บาท ซึ่งในปีนี้ทางวัดพุทธภาวนารามก็ได้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระพันปีหลวง ซึ่งในวันนี้ก็ได้รับความเมตตา อนุเคราะห์จากญาติโยมหลายๆท่านที่มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพก็ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจกับญาติโยมทุกๆท่าน โดยเฉพาะครอบครัวตั้งเด่นชัยและญาติโยมในชุมชนวัดพุทธภาวนารามที่ได้ร่วมแจกทุนการศึกษาให้กับลูกๆนักเรียนในวันนี้ก็ขอเจริญพร
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน